สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอสาวๆวังเทวพรหมรุ่นแม่ ในละครชุดดวงใจเทวพรหมมาดูกันว่าใครจะมารับบทเป็นใครกันบ้าง และทายาทของเธอคือใคร มาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คนที่ 1 หม่อมหลวงเกษราวณิชมั่นคง หรือคุณเกต รับบทโดยกิตมยุรินทร์บุตรสาวคนโตของหม่อมราชวงศ์เทวพันธ์เทวพรหม มีนิสัยเงียบ เรียบร้อย จิตใจดี กิริยามารยาทงดงามแบบพี่คนโต มีฝีมือด้านการทำขนม และเป็นเสาหลักของครอบครัว หลังจากที่หลีกทางให้กับหม่อมราชวงศ์ธราธรกับหม่อมหลวงระวีรำไพให้ได้แต่งงานกัน คุณเกตก็รู้ใจตัวเอง และแต่งงานกับอาจารย์ชินกรวณิชมั่นคง หลังจากที่อาจารย์ชินกรและคุณเกตแต่งงาน เธอมีบุตร3 คน คนที่ 1 ชวิตวณิชมั่นคง หรือชวิต รับบทโดยมีนิชคุณ เป็นคาสโนวาตัวพ่อ อุปนิสัยเจ้าชู้ พูดเก่ง หล่อ และมีเสน่ห์เป็นอย่างมาก แต่หลังจากที่คบกับคุณพลอย เขาก็เลิกนิสัยเจ้าชู้ทั้งหมด จนชนะใจคุณพลอยได้สำเร็จ และชวิตก็ได้แต่งงานกับหม่อมหลวงอนิถาจุฑาเทพหรือคุณพลอย บุตรสาวของหม่อมราชวงศ์ธราธรกับหม่อมหลวงระวีรำไพ และเป็นน้องสาวของพันตรีหม่อมหลวงอาศิระจุฑาเทพหรือคุณเพชร คนที่ 2 ชาลิสาวณิชมั่นคงหรือลิสา รับบทโดยซีนภัทรากร เป็นคนสวย เก่ง เรียบร้อย แต่ไว้ใจคนง่าย ทำให้ถูกหลอกได้ง่ายๆ ลิสาทำงานเป็นหัวหน้าแผนกบัญชีของบริษัทชอโกรเทศ หรือธุรกิจของครอบครัวของเธอนั่นเอง และคนที่ 3 พรชีวาวณิชมั่นคง หรือชีวา รับบทโดยคีมีพลอยประภัส เป็นคนเก่ง สวย มารยาทดี เรียบร้อย ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็เป็นดาวเด่น เธอเรียนเก่งจนได้ทุนของรัฐบาลไปเรียนต่อต่างประเทศ พรชีวาถูกวางตัวให้เป็นคู่หมายของหม่อมหลวงสรุจจุฑาเทพ แต่สุดท้ายชีวาก็ได้แต่งงานกับหม่อมหลวงรณภูมิจุฑาเทพ บุตรชายคนรองของหม่อมราชวงศ์รณพีกับเพียงขวัญ โดยหม่อมหลวงเกษราเปิดตัวในละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องดุจอัปสร คนที่ 2 หม่อมหลวงมารตีเทวพรหมหรือมณีพิทักษ์เทวา รับบทโดยอ๋อมสกาวใจ บุตรสาวคนรองของหม่อมราชวงศ์เทวพันธ์เทวพรหม มีนิสัยหยิ่งทะนงตน หัวสูง ใช้เงินเก่ง และชอบดูถูกผู้อื่น มาลาตีเคยเป็นคู่หมั้นของหม่อมราชวงศ์พุทธิพัฒน์จุฑาเทพ หลังจากที่คุณชายพัฒน์แต่งงานกับกรองแก้ว มาลาตีจึงมาเป็นอนุของท่านนายพลพินิจธนศักดิ์ ซึ่งเป็นพ่อแท้ๆของขวัญฤทัย เมื่อท่านนายพลเสียชีวิต เธอได้อุ้มขวัญฤทัยที่ยังแบเบาะขึ้นศาล แต่ก็แพ้คดี มาลาตีจึงหนีไป และได้พบกับกวีพิทักษ์เทวา มาลาตีและกวีจดทะเบียนสมรสกัน และเธอก็ได้ย้ายมาอยู่กับกวีที่เชียงราย ตอนที่หม่อมหลวงมาลาตีมาเป็นอนุของท่านนายพลพินิจ เธอมีบุตรสาวหนึ่งคน คือขวัญฤทัยพิทักษ์เทวา ไทยหรือขวัญ รับบทโดยญดา นริลญา ขวัญฤทัยได้รับความเกลียดชังของมารดา เพราะมาลาตีโทษว่าขวัญฤทัยทำให้ชีวิตของเธอต้องพัง ขวัญฤทัยมีนิสัยเข้มแข็ง แก่นแก้ว ห้าว ขาลุย ไม่ยอมคน ออกแนวผู้ชาย ไม่ค่อยให้ใครเห็นมุมอ่อนแอ ชอบสวมหมวกแก๊ปปกปิดผมยาว รักแม่และพี่ชายมาก เป็นน้องสาวต่างบิดาของก้องภพ มีอาชีพรับจ้างซักรีด ช่วยก้องภพขายอาหารในโรงพยาบาลค่ายที่จังหวัดเชียงราย โดยขวัญฤทัยได้แต่งงานกับพันตรีนายแพทย์หม่อมหลวงฉัตรเกล้าจุฑาเทพ บุตรชายคนโตของหม่อมราชวงศ์พุทธิพัฒน์กับกรองแก้ว พี่ชายของหม่อมหลวงปกเกตจุฑาเทพ โดยหม่อมหลวงมาลาตีเปิดตัวในละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องขวัญฤทัย คนที่ 3 หม่อมหลวงวิไลลำพาเทวพรหมหรือวิไลเลขาไตรนัทที รับบทโดยแอนซีเรียม บุตรสาวคนเล็กของหม่อมราชวงศ์เทวพันธ์เทวพรหม เนื่องจากเป็นบุตรสาวคนเล็ก เธอจึงถูกเลี้ยงมาแบบประคบประหงมและตามใจ ด้วยความที่ถูกเลี้ยงดูมาในแบบผิดๆ ทำให้เธอมีนิสัยเหมือนมาลาตีมากกว่าเกษรา ทำให้เธอชอบดูถูกคนอื่น และเห็นว่าไม่มีใครสูงส่งเท่าเธอ วิไลลำพาเป็นคู่หมายของหม่อมราชวงศ์รณพี แต่เขาไม่ได้รักเธอ และเห็นเธอเป็นเพียงน้องสาวเท่านั้น แต่หลังจากที่พลาดรักจากคุณชายรณพี เธอได้แต่งงานกับสิริพงษ์ไตรนัทที เจ้าของรีสอร์ทที่เชียงใหม่ หลังจากที่วิไลลำพาแต่งงาน เธอได้ย้ายไปอยู่ที่เชียงใหม่ แต่เธอก็ยังไม่ลืมความแค้นนี้ และปลูกฝังให้ลูกเกลียดจุฑาเทพทุกคน หลังจากที่วิไลลำพาได้แต่งงานกับสิริพงษ์ไตรนัทที เธอได้มีบุตรสาวหนึ่งคน คือดุจอัปสรไตรนัททีหรือฟ้า รับบทโดยมิ้นท์ รัญชน์รวี เป็นคนสวย สง่า หน้าตาดี หุ่นเพรียวคล้ายนางแบบ กตัญญู ฟ้าเรียนจบปริญญาโทเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ด้านสื่อสารมวลชนจากประเทศออสเตรเลีย เธอเข้ามาสมัครและได้ตำแหน่ง PR ในบริษัท JT Property Group ตามคำสั่งของแม่ที่ต้องการให้เธอเข้าหาหม่อมหลวงรณจักร บุตรชายคนโตของหม่อมราชวงศ์รณพี เพื่อแก้แค้นตระกูลจุฑาเทพที่ผิดสัญญา เมื่อรู้ว่าหม่อมหลวงรณจักรมีคู่ครองแล้ว จึงเปลี่ยนเป้าหมายไปที่หม่อมหลวงรณภูมิแทน แต่ทั้งหม่อมหลวงรณภูมิและดุจอัปสรต่างก็ไม่ได้รักชอบกันแบบหนุ่มสาว แต่ทั้งสองรักกันแบบเพื่อนเท่านั้น สุดท้ายดุจอัปสรก็ได้แต่งงานกับพันตรีหม่อมหลวงอาศิราจุฑาเทพหรือคุณเพชร บุตรชายคนโตของหม่อมราชวงศ์ธาราธรกับหม่อมหลวงระวีรำไพพี่ชายของหม่อมหลวงอนิถาจุฑาเทพหรือคุณพลอย โดยหม่อมหลวงวิไลลำพาเปิดตัวในละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องดุจอัปสร คนที่ 4 หม่อมหลวงสินีนุชเอกนาวินหรือคุณนุช รับบทโดยโซบีโชติรส บุตรสาวของหม่อมราชวงศ์อนุพันธ์เทวพรหมกับหม่อมราชวงศ์ดารณีนุชกิติวงศ์ เธอเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ค่อยลงรอยกัน เนื่องจากบิดาและมารดาแต่งงานกันเพราะความต้องการของผู้ใหญ่ และแม่ของเธอก็เลี้ยงดูเธอมาแบบตามใจ ทำให้กลายเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง ไม่ชอบความลำบาก หยิ่งในศักดิ์ศรี และชอบดูถูกผู้อื่น หลังจากที่หม่อมหลวงสินีนุชพลาดรักกับหม่อมราชวงศ์รัชชานนท์ แต่เธอก็สามารถทำใจได้ และได้แต่งงานกับพลเอกศักดิ์สิทธิ์เอกนาวิน มีบุตรสาวหนึ่งคนคือวรนุช โดยหม่อมหลวงสินีนุชเปิดตัวในละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องลออจันทร์ คนที่ 5 หม่อมหลวงกฐินวงศ์นครหรือคุณกฐิน รับบทโดยน้ำหวานพิมราหรือน้ำหวานซาซ่า บุตรสาวของหม่อมราชวงศ์วรพันธ์เทวพรหมผู้มีศักดิ์เป็นน้องชายของคุณชายเทวพันธ์ ซึ่งตอนนี้ย้ายไปตั้งถิ่นฐานและประกอบอาชีพที่ภาคใต้ จึงทำให้กระถินไม่มีความเป็นราชนิกุลเลย เธอถูกเรียกตัวเพื่อมาเป็นคู่หมายของหม่อมราชวงศ์ปวรรุจจุฑาเทพ หลังจากที่คุณชายรุจพบรักกับท่านหญิงวรรณสา ทำให้กฐินดีใจมาก เพราะเธอก็มีคนรักอยู่แล้ว คือลือชัยวงศ์นครหรือในคล้าว จนสุดท้ายกฐินกับในคราวก็ได้แต่งงานกัน จนมีบุตรถึง 4 คน คือกวิน เกียงไกล กิตติ และชีวัน โดยชีวันวงศ์นครหรือชีวัน รับบทโดยพีพี ปุญญ์ปรีดี ชีวันเป็นคนเก่งทุกด้านเหมือนลูกพี่ลูกน้องอย่างพรชีวา และเธอได้รับอุปการะจากทวดอ่อน ให้ได้ไปเรียนต่อปริญญาตรีที่ต่างประเทศ โดยมีข้อแม้ว่าเธอจะต้องเป็นกามเทพจำเป็น จับคู่พรชีวาให้ลงเอยกับหม่อมหลวงสรุต แต่สุดท้ายแล้วชีวันก็ได้แต่งงานกับหม่อมหลวงสรุตจุฑาเทพ บุตรชายคนเดียวของหม่อมราชวงศ์ปวรรุจกับท่านหญิงวรรษา โดยหม่อมหลวงกฐินเปิดตัวในละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องพรชีวัน และคนที่ 6 กำไลวัยทวีหรือนาไลรับบทโดยน้ำผึ้งณัฐริกา กำไลเป็นหลานสาวของหม่อมเจ้าใจทิพย์เทวพรหม เมื่อสามีของเธอตาย เธอได้ฝากใจพิสุทธิ์ไว้กับนายแพทย์พิสุทธิ์และแฝงตัวมาคอยดูแลลูกสาวของเธอเสมอ กำไลถูกทุกคนสงสัยว่าเป็นหม่อมหลวงวิไลลำพา เนื่องจากมีเข็มกัดตระกูลเช่นเดียวกัน กำไลแต่งงานกับนายแพทย์ดิเรก เธอมีบุตรสาวหนึ่งคน คือใจพิสุทธิ์วัยทวีหรือหนูพุก รับบทโดยอุ้ม อิษยา หนูพุกเป็นครูในโรงเรียนทรงพัฒนาศึกษา เธอสอนวิชาภาษาอังกฤษ หนูพุกเป็นเพื่อนสนิทของหม่อมหลวงปกเกตจุฑาเทพ บุตรสาวของหม่อมราชวงศ์พุทธิพัฒน์กับกรองแก้ว ใจพิสุทธิ์ก็ได้แต่งงานกับร้อยตำรวจเอกหม่อมหลวงรณจักรจุฑาเทพ บุตรชายคนโตของหม่อมราชวงศ์รณพีกับเพียงขวัญ รณจักรมีน้อง3คน คือหม่อมหลวงรณภูมิ หม่อมหลวงรณเรศ และหม่อมหลวงรณกร โดยกำไลเปิดตัวในละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องใจพิสุทธิ์ คลิปนี้กวางได้รวบรวมทายาทตระกูลเทวพรหมตั้งแต่รุ่นแม่จนถึงรุ่นลูกมาให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกันนะคะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร เราติดตามรับชมกันได้เลย